ขอทางหน่อยค่ะ
โอ๊ยขอเคี้ยวหน่อยสิ
อ้าว
สุกแล้วเนี่ย
นั่น
นี่ เอามา มา เออครับ
ด้วยครับ สวัสดีครับก่อน
ว้าว ตัวใหญ่มาแล้วต้องคุณขวัญข้าว
ตัวใหญ่ไหม เอาปั้นตัวใหญ่ก็ได้ครับ ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
ไปจุบไปจับเลยสิลูกเขาให้จับได้นะ
เอาลูกเข้าไปสิลูกเอาไปเดินเข้าไป
มาหยิบนะเห็นไหม
นู่นนู่นมาอีกตัวหนึงแล้วนู่น
ขวัญข้าวให้กินเลยลูก
ไวมากเลย
นี่เอาให้เขาให้เขานี่นี่ครับ พี่โดให้ไหมเอา
บอกไว้เลยครับมันหยิบไวมากเลย
เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หยิบมากครับก่อน
เออเอาแล้วนั่นนั่นนั่นตัวนี้มีเสียงด้วย
โอ้ยใครไทยอีกมาเลยเข้ามาใกล้ๆเลยมาเอาไอ้ตัว
เอาไปตัวนั้นนะไม่ตัวทั้งนั้นนะ
ไม่มันกินเยอะแล้ว
เอามันก็เยอะ
กินเยอะมันก็อยากกินเหมือนกัน
ให้
กินเร็วที่สุด
ให้เราเท่ากันลูกสงสารเขาดูสิ
เอา
ขออย่างเดียว
คนเอาด้วยนั่นนะออก เบิร์ดสิ
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรแล้วนะ
อายายเข้าไป
ยางกล้วย
ยายจะเอาให้
เนี่ย
ยายยายยายมายืนหน่อยสิ
ไม่มีแล้ว หมดแล้ว
ใครสอนท่านี้วะเนี่ย เอาด้านหน้าไปด้านหน้าหน่อยดี กระชับกระเฉียงนิดนึงก็ต้องช้าง เฮ้ยเฮ้ยฮึบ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  นี่ เอา เอา เอาครับวันนี้ครับยืน action ให้ดูเลยครับวันนี้นายแบบเขายืนแบบไหนดูก็ยืน action สองขาครับหนึ่งสองสาม action สุภาพสตรี เฮ้ยเฮ้ยเต้นเลย เฮ้ยเอ้าเต้น นี่นี่เฮ้ยเอ้า ช้างคนเต้นแน่เลย เอ้าเดินสองขาดูหน่อย ฝืนกับธรรมชาติมาครับวันนี้ดูครับแปลกประหลาดครับหนึ่งสองฮึบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอเค เอาอีกทีหนึ่ง เห็นไหมในชาวต่างชาติเขาเขาถ่ายวิดีโออยู่ เอาพร้อมอีกทีหนึ่งลูกหนึ่งสองสามมาตามาตะดินตามาตะดินตาไม่ไหวแล้วค่ะ น่ารักครับขอบคุณค่ะ เอาเลยฮือ โอ้ย โชว์ก้นครับก้นดำปื้นเลยเอาอีกทีหนึ่งลูกหนึ่งสองสามดำจื้อ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับวันนี้เอาขอบคุณที่เสริญและขอบคุณครับ มาไกลไหม ไกลไหมครับ ที่ไหน ฮะ พังโคน พังโคนที่จังหวัดอะไรครับ สกลนครอุ้ยตายไม่ตู้เด็กกันอะไรกันแน่ เอาโอเค อ้าววันนี้เรียกกันช้างพี่ตอบแรงก็ไม่ต้องอายเดี๋ยวดูความแม่นของน้องช้างผมนะครับว่าจะแม่นขนาดไหนนะครับพี่ดูแล้วพี่ชั่งน้ำหนักแล้วพี่ว่าผมถามแล้วเอาเอาเอาความเป็นจริงนะพี่รับรองว่าปลอดภัยนะครับอ่าไม่มีอันตราย อย่างมากก็ไม่ได้กลับบ้านแล้ววันนี้ เออพร้อมแล้วเตรียมตัวสีส้มลูกหนึ่งสองสามเฮ้ย เอาอีกทีลูกสร้างความมั่นใจลูกค้าหน่อยหนึ่งสองสามเฮ้ย ไม่แตก เอ้ยเอาให้แตกเลยลูกเอาให้แตกนะอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งเอออีกชุดหนึ่งลูกตั้งหลักตั้งหลักหนึ่งสองสามสีส้มเฮ้ย เออบอกสีส้มไปโดนสีฟ้า อ่ะขออีกหน่อยครับ จับไปปลายนะฮะ อย่าจับตรงกลางอีกทีนึงครับ เอาครับอีกทีหนึ่งเอาให้แตกเอาให้แตกอีกหนึ่งลูกอีกชุดหนึ่งหนึ่งสองสามสีส้มโปเชะเย้ แตกไปแล้วเออเดี๋ยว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 ก่อนใจเย็นถามคุณพี่หน่อยวันนี้แม่นไหมครับ ฮะเอาเอาแบบแบบความมั่นใจของพี่แม่นไหม แม่นอยู่ครับไม่ต้องกุมไว้พี่ไม่หายไปไหนนะครับไม่ต้องกุมยืนสบายสบายนะครับไม่หายวันนี้เราจะได้หายวันนี้แหละ หนึ่งสองสามสีส้ม นี่ไปโดนสีอะไรวะเนี่ย สีส้มลูกสุดท้ายหนึ่งสองวับเย้ เอาถามคุณพี่ซะหน่อยแม่นไหมพี่ แม่นสี <laughs> เอาได้ครับวันนี้ถ่ายวิดีโอไว้เลยเดี๋ยวก็มาด้วยกัน ถ่ายวิดีโอไว้เลยเอาทีนี้ถึงคิวพี่ถือแล้วทีนี้ อ่ายืนตรงๆก็มาเป็นเป้าให้หน่อยครับเปิดยืนกลางแขนออกกลางแขนออกยืนแขนตรงๆนะครับวันนี้เออพี่ต้องมั่นใจนะครับวันนี้ต้องมั่นใจกับน้องช้างผมด้วย เออยืนกลางจับจับจุกไว้จับจุกไว้เออยืนเข้มแข็งหน่อยพี่เข้มแข็งหน่อยโอเค อ้าวอีกลูกหนึ่งไว้ตรงไหนแยกขาออกไม่ต้องกุมไว้ไม่หายแน่นอน ยืนตรงๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถามอีกทีหนึ่งพี่พี่มั่นใจไหม เอาเอาความมั่นใจสักหน่อยปิดไว้หน่อยครับวันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะวันนี้อ่ะขอปิดตานิดนึงนะครับใครไปตลาดก็เอาผ้าปิดตาไว้หน่อยนะครับสักผืน เห็นไหมครับไม่เห็นเอากางแขนออกตรงๆนิ่งๆทำจิตใจให้สบายนับหนึ่งถึงสามเตรียมตัวมาเอาสีเหลืองก่อนซ้ายมือสุด หนึ่ง สอง อย่าสั่นสามบอก แตกได้ไงวะพี่เห็นไหมเนี่ย พี่ก็มองเห็นไหมเนี่ยผมว่าพี่ก็มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย อย่าอย่าเปรียบช้างนะ มองเห็นไหมครับ ลูกขวาครับหนึ่งสองสาม เย้ คำดูหัวใจหน่อยกรรมการคำดูหัวใจหน่อยยังอยู่ไหมครบไหม อย่าไปคำตรงนั้น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกทีลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายเออตั้งใจดีเด้อลูกสุดท้ายเด้อลูกสุดท้ายเด้อเอาใจให้ลูกสุดท้ายเด้อหนึ่งสองสาม เย้ เรียบร้อย เต้นลูกเต้น เฮ้ยอ้าว ห่างๆกันได้ไหมลูกอ้าวนี่ คนไหนมีท่าไหนว่าลวดลายมาเลย อ้าว พีกาจู ดีมาก เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่ เอ้า ร่วมสนุกหน่อย นี่คนนี้อยากเต้นบ้างมาลูกมามาเต้นหน่อยลูก เอา เอา ขอหน่อยขอเต้นด้วยมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ ใส่ไปใส่ไป
อย่าไปเบียดพี่อย่าไปเบียดพี่เต้นดี
ขอกันบินมา เอ้า เอ้า นี่นะครับพานะครับลูกหลานมาเห็นลูกหลานเต้นมีความสุขเราก็มีความสุขเฮ้ย พิกาจู เอ้า เฮ้ยเอาคนนั้นทำไมเต้นมันเหลือเกิน
ๆเอาเร็วเร็วเร็วเต้นแล้ว
อุ้ยมันมัน เอ้าเฮ้ย ดีมาก ใส่ไป เฮ้ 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 เก่งมาก แม่น้องช้างเรานี่โชว์สเต็ปดีครับเต้นแรงน้องช้างเต้นแรงอ้าว พิกาจู ดีมากเอ้า
พี่กระจูเต้นยังไง
เอ้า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 นี่เริ่มมีลีลาแล้วเฮ้ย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  เอ้า เอ้า อีกแบบนึง โอเคตบมือหน่อยครับเก่งมาก